โรงเรียนบ้านเสาเล้า เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บุคลากรในสถานศึกษา ประกอบด้วยข้าราชการครู สี่ คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายอุทัย ภักดีประยูรวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตำแย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสาเล้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน เสาเล้าโมเดล เป็นตัวย่อที่สะท้อนองค์ประกอบสำคัญ หก ประการของการเรียนรู้ โดยการออกแบบและพัฒนาโมเดลนี้ตั้งอยู่บนหลักการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีความหมาย โดยผู้เรียนมีบทบาทในการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ของตนเอง ร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย และมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนและชุมชนอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก เสาเล้าโมเดล มี หก องค์ประกอบดังนี้ S Self-directed Learning การเรียนรู้ด้วยตนเอง A Active Learning การเรียนรู้อย่างกระตือรือร้น O Outcome Based Education การเรียนรู้ที่เน้นผลลัพธ์ L Lifelong Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิต A Assessment for Learning การประเมินเพื่อการเรียนรู้ และ O Online and On-site Integration การบูรณาการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและระบบดิจิทัล แนวทางในการขับเคลื่อนเสาเล้าโมเดล หนึ่ง สร้างความเข้าใจและพัฒนาแนวคิดร่วม จัดอบรม ประชุมครูให้เข้าใจแนวคิดเสาเล้าทั้ง หก องค์ประกอบ สร้างวิสัยทัศน์ร่วมระหว่างครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา สอง การวางแผนเชิงระบบ ออกแบบหลักสูตร แผนการสอนที่บูรณาการเสาเล้าโมเดล จัดทำตัวชี้วัด เค พี ไอ เอส ที่วัดผลทั้งพฤติกรรมการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์ จัดทำสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สาม พัฒนาครูให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมให้ครูมีบทบาทเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ จัดชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติ สนับสนุนครูให้พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ตามเสาเล้าโมเดลอย่างเป็นรูปธรรม สี่ การจัดการเรียนรู้แบบยืดหยุ่นและหลากหลาย โดยใช้แนวทาง Active Learning Problem Based Learning Project Based Learning และ Game Based Learning เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อดิจิทัล ห้า การประเมินเพื่อพัฒนา ใช้การประเมินหลากหลายรูปแบบ เช่น รูบิกสกอร์ ผลงานนักเรียน การสะท้อนตนเอง ใช้ข้อมูลประเมินเพื่อปรับปรุงการสอนอย่างต่อเนื่อง หก การติดตาม ประเมินผลและขยายผล โดยผลจากการนำเสาเล้าโมเดลไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน พบว่าผู้เรียนมีพัฒนาการด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างชัดเจน ผลการประเมินการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าผลเฉลี่ยทั้งสองด้าน มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ เอ็ม ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยโรงเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทั้ง สี่ รายวิชา โรงเรียนบ้านเสาเล้า ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ สุขาดีมีความสุข ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง และได้รับรางวัลเหรียญเงิน โครงงานจากหนังสือสารานุกรมไทย ระดับภาค สามหนึ่งศูนย์ อี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเสาเล้า ขอขอบคุณค่ะ